วิทยากรคณะทำงานศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชน ขอเรียนเชิญ นายสรัญยูมุขวัน
ครอบครัว และชุมชนนะครับ ก็ยินดีนะครับต้อนรับ ครับพูดคุยกันนะครับถึงภารกิจงานที่เรากรรมการมหาดไทย <laughs> อบตไทยของเทศบาลนะครับมาต้อนรับ คณะ ในนามเทศบาลเมืองเขาชัย
ฉันในนามของผู้จัดโครงการขับเคลื่อนจังหวัดสงขลาเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นการคุ้มครองช่วยเหลือผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัว ในการป้องกันการกระทำความรุนแรงในครอบครัวศูนย์ปฏิบัติการเพื่อป้องกันการกระทำความรุนแรงในครอบครัวดับตำความรู้สร้างภูมิคุ้มกัน เรื่องการเฝ้าระวังการไกลสหวิชาชีพและ ชุมชนสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลาช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาความรุนแรงในครอบครัว สงขลาประจำปี 2568 ขึ้นแรงในครอบครัวและตำบลได้มากยิ่งขึ้น
ส่วนที่เกี่ยวข้อง ถามว่า วิธีที่จะลด ผมขออนุญาตนะครับ
ก็ มาจากสถาบันดูแลจากครอบครัวเรา ครอบครัว คนในครอบครัวและก็คนรอบข้างก็ใช้อยู่นะคะ ก็ นะคะ แจ้งผู้ที่เกี่ยวข้อง
ขั้นแรกก็คือ สถาบันให้ความรักให้ความอบอุ่น กับ ค่ะ
หรือระงับอารมณ์ เหมือนอย่าลบนะภาษาไทยแรงกว่าถ้าก็อย่าลบนะ ต้องมีสมาธิในการควบคุม
คำว่าศูนย์
มองกล้องใหญ่เลยค่ะ
กล้องถอยหลังอีกถ้าไม่เห็นนะ
ลำดับสุด
นะคะ 1 2 3